ก็ขออภัยเด้อพวกที่บ่กินดิบพี่น้อง บ่พี่น้อง
เห็นอยู่ เห็นอยู่
กราบเลยครับพี่น้อง ก็ฮ้องเลือดแปลงครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบกับบ่าวทองพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้บ่าวทองกะสิพาพี่น้องมาทำเมนูเลือดแปลงเป็ดครับพี่น้อง และก็ต้มเป็ดครับพี่น้อง สองอย่างครับพี่น้อง ไปะ ตามบ่าวทองไปเบิ่งว่าวิธีเฮ็ดของบ่าวทองสิเป็นแบบไหน แต่ว่าบ่าวอุบลเพิ่นกำลังคั่วเป็ดอยู่ครับพี่น้อง ไปตามไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ไป สวัสดีครับ บ่าวอุบล
ครับ
โอ้ นี่เป็นพ่อครัวเนาะ เป็นเชฟครัวครับพี่น้อง
พ่อครัวจำเป็นนะมื้อนี้
ครับ มื้อนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดต้มเป็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮ็ดสูตรผสมกันนะครับ ไปเฮ็ดร่วมๆกันครับพี่น้อง ทั้งบ่าวอุบลทั้งบ่าวทองครับพี่น้อง
ลาบเป็ดอุบล
ครับ บ่าวทองกะสิมาทำเมนูเลือดแปลงเป็ดครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการทำของบ่าวทองว่าสิเฮ็ดแบบไหนครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอุบลเพิ่นกำลังคั่วอยู่ครับพี่น้อง เป็ดโตบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ครับ บ่าวอุบลยังหล่อคือเก่าครับพี่น้อง ในนี่คนติดตามหลายปานใดในติ๊กต็อกอะ
2,000 กว่าคน
โอ้ บ่ธรรมดาป่ะ อ่ะ กลับมาหาหนึ่งป่ะ สวัสดีครับ อาขาว
สวัสดีครับ
โอ้ เฮ็ดจั่งใดคือได้เข้ามามื้อนี้
ว่ามาเลาะมาเล่นซื่อๆนี่แหละ ผมว่าพ้อว่าชวนกินลาบเป็ด
คือได้
โอ้ย กินเป็ดเนาะ
ดังดีคือแมงวัน
ดังดี
จมูกดีภาษาไทยว่า เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง นี่ละ มีแต่อ้ายน้องมาหากันครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดสบายๆครับพี่น้อง อาขาว สไตล์คือเก่าครับ หนีบหูครับ เล่นเกมโซเชียลครับพี่น้อง
สังคมก้มหน้า
ยุคนี้ยุคสังคมก้มหน้าเนาะ ขึ้นรถลงเรือนี่บ่ฮู้จักไผเลย
บ่ฮู้จัก
สังคมก้มหน้า
ก้มหน้าอย่างเดียว ไปพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
หากินอย่างเดียวเลย
บ่าวทองกะสิไปข้างหม้อต้มน้ำไว้เฮ็ดต้มเป็ดครับพี่น้อง อ่ะ ครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการต้มเป็ดเนาะพี่น้อง ใบมะกรูดครับ ข่าครับ ข่า ตะไคร้
อุ้ย โอ้ย ครับ
ครับ มะขามเปียกครับพี่น้อง ผสมโพดบ่ เอาใส่ไป เกลือครับพี่น้อง เกลือ รสดีครับ รสดี ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ครับพี่น้อง น้ำเดือดเรียบร้อยครับ เป็ดลงไปเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ รอให้เป็ดเปื่อยครับพี่น้อง นี่คือใบหม่อนครับพี่น้อง หรือว่าใบม่อนบ้านเฮาครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของเป็ดครับพี่น้อง ครับพี่น้องสูตรเลือดแปลงครับ เฮาสิมาผัดก่อนครับพี่น้อง ผัดเนื้อผัดเครื่องในครับพี่น้อง ใส่กระเทียมนะพี่น้องเด้อ ใส่น้ำมันพร้อม ใส่น้อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากกระเทียมหอมแล้วครับ ใส่ไปเลยครับพี่น้อง นี่มีเนื้อ มีหนัง มีเครื่องในครับพี่น้อง ชูรสครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับพี่น้อง รสดี ต้องใส่หลาย นิดหนึ่งครับ เลือดมันเข้มนะครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องใส่ให้น้ำปลา เฮาบ่ใส่ครับพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึงก็ได้ ใส่เกลือนิดนึง คั่วพี่น้อง ผัดให้จนมันสุกเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวทองเลยคำนวณสูตรครับพี่น้อง เลือดมันออกเข้มไปหน่อยครับพี่น้อง ปกติมันหนึ่งเลือดหนึ่งน้ำสองครับพี่น้อง บ่าวทองเทสไป มันต้องเป็นเลือด 1 ช้อน น้ำต่อ 3 ช้อนครับ เลือดหนึ่งส่วน น้ำต่อน้ำสามส่วนครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ สี่ สาม สี่ 12 น้ำต้อง 12 ช้อนครับ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
ใส่ก็ได้ครับพี่น้อง 13 เลือดเข้มนิดนึงครับพี่น้อง ตีเลยครับพี่น้อง ตีเทเลยครับพี่น้อง รอประมาณ 3 นาทีครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ผ่านไปประมาณ 5 นาทีครับพี่น้อง ดูเลือดนะ เห็นบ่พี่น้อง กาบเลยครับพี่น้อง ก็ห้องเลือดแปลงครับพี่น้อง หลังจากมันกามครับพี่น้อง ถั่วดินครับพี่น้อง ถั่วดินโรยหนานครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง ใส่เป็นเม็ดเลยครับพี่น้อง พี่น้อง พริกครับพี่น้อง ใส่เลยครับ ใส่หมักเผ็ดกับใส่หลายครับพี่น้อง พริกครับพี่น้อง หอมครับพี่น้อง
บ่าวทองหั่นซอยนำกันหมดครับพี่น้อง โรยหนานบางๆ ครับพี่น้อง ของนาวครับพี่น้อง มาซิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บครับ บ่าวอุบลครับ นี่ละ สูตรเลือดแปลงเป็ดครับ
ว้าย ใส่แต่ข้าวกล้อง
เดี๋ยว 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 ใจเย็นครับ ซิมเบิ่งเอา อาขาว ครับ เป็นไง
ครับ
อ่ะ พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือต้มเป็ดครับพี่น้อง ต้มเป็ดครับพี่น้อง อันนี้คืออิหยังเกาะ
ร้อยเลือด ร้อยเลือด
ร้อยเลือดครับพี่น้อง ลาบเป็ดเลือดก็แม่น ลาบเลือดเป็ดครับพี่น้อง อันนี้เป็นเลือดแปลงครับพี่น้อง เลือดแปลงสูตรบ่าวทองเองครับพี่น้อง ก็คล้ายๆกับเลือดแปลงหมูไอ้สกลนคร แต่หากบ่คือกันครับพี่น้อง วิธีการปรุงครับ แต่วิธีการเฮ็ดกับเครื่องคล้ายๆกันครับพี่น้อง บ่าวทองก็สิซิมมันครับพี่น้อง เออ ครับครับพี่น้อง ไม่มักเปรี้ยวครับพี่น้อง บีบมะนาวฮะ บีบใส่บอนสิกินครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวทองก็กราบขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบหรือว่ากินเลือดดิบเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทองก็แค่อยากมานำเสนอวิธีการเฮ็ดสูตรเลือดแปลงเป็ดครับพี่น้อง นี่ลาบเลือดเป็ดครับ สูตรบ่าวอุบลครับพี่น้อง เจ้าของครับพี่น้อง หรืออาขาวครับพี่น้อง อ่ะ กินข้าวยอดมา กินข้าวยอด มา อ่ะ เอาอีกจักคำพี่น้อง บ่าวทองก็สิปิดคลิปครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาถึงท้ายคลิปครับพี่น้อง บ่าวทองก็สิขอโตกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทองก็ฝากพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทองครับพี่น้อง บ่าวทองก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวทองครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย